สวัสดีครับทุกคน วันนี้บิวซังก็มาปรากฏตัวในคอนโดที่ใหม่ของบิวซังอีก แต่ว่าวันนี้ก็ยังไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์เหมือนเดิม เพราะว่าวันนี้เป็นวันเช็คห้องรอบ2นะครับเขาก็ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์หรือว่าทำไอ้ที่เรามีตำหนิที่เราบอกเขาไว้ครั้งที่แล้วอ่ะเขาก็จะมาแก้ไขให้เราแล้วก็มาเช็คห้องวันนี้เป็นวันที่2ซึ่งเป็นวันสุดท้ายหลังจากนี้คือจะเป็นวันที่เข้าได้จริงแล้วซึ่งจะเข้าจริงกันประมาณเดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาเช็คให้ดูว่าอ่ะห้องมันเป็นอย่างไรซึ่งจริงๆแล้วทุกคนก็เห็นไปแล้วห้องมันคล้ายๆ แบบในคลิปที่แล้วนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนก็คือมีกระจก เขาก็จะเปลี่ยนกระจกให้เราที่แบบเปลี่ยนแล้วใสมากแล้วก็แบบ ไอ้ตรงขอบแบบตามขอบประตูเงี้ยขอบประตูเงี้ยที่แบบมันมีรอยแบบว่าเหมือนสักมันนิดนึงอ่ะเขาก็ขูดให้แบบทั้งห้องเลยโอ้แบบเลิศมากจริงๆ อ่ะเดี๋ยวเล่าวิธีการมาดูห้องก่อนวิธีการมาดูห้องของคนระเบียคอนโดญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีการแบบนัดหมายมาใช่ไหมตั้งแต่ประมาณ 2:30 ใช่ไหมอ่ะเรามาดูห้อง 2:30 พอเข้ามาปุ๊บเขาก็ให้เราลงทะเบียนก่อนอ่ะห้องนี้มาดูห้องแล้วนะอ่ะก็ติ๊กไปใช่ไหมแล้วเขาก็แจกนี่เลยแจกถุงมือนะครับถุงมือผ้าแล้วก็แจกรองเท้า slipper ให้เราสำหรับใส่ในห้องทุกคนต้องแบบห้ามเราจับอะไรในห้องโดยไม่ใช้มือโดยใช้มือเปล่าเด็ดขาดต้องใส่ถุงมือแต่นี่คือเรา มันเป็นของเราแล้วไม่เป็นไรเราก็ไม่เป็นไรเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาเช็คห้องได้ก็เช็คไปหมดแล้วเขาจะมีแบบจุดให้บอกว่าเนี่ยตรงนี้มันมีตำหนิสมมติเขาเช็คเจอนะอย่างเช่นตรงนี้มีตำหนินะอย่างเช่นกระจกเช็คเจออ่ะเราก็จะปิดให้คุณนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเช็คให้แล้วนอกนั้นก็คือเราเช็คกันเองแต่คนญี่ปุ่นเวลาเช็คห้องเนี่ยเขาจะเช็คแบบว่า คือเหมือนเช็คแค่แบบผิวเผินนะอย่างเช่นอุ้ยตรงนี้บิ่นไปนิดนึงตรงนี้ นิดนึงอ่ะบางทีแบบหลบเข้าไปในหลืบแล้วมุดดูโอ้ตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่เวลาบิวซังมาเช็คห้องเนี่ยครั้งที่แล้วอ่ะมาเช็คแบบเหมือนช่างอ่ะก็คือ เอาลูกแก้วมาเอามาลองกลิ้งจริงๆเลยว่าตรงนี้มันได้ระนาบหรือเปล่าหรือเปิดน้ำจริงๆเลยเปิดน้ำดูซิน้ำสู้ไหลแรงหรือเปล่าเนี่ยจนคนไทยบอกโอ้ยอย่าเพิ่งเปิดค่ะอย่าเพิ่งเปิดค่ะเราบอกเราเช็คห้องประมาณเช่นนั้น แล้วก็ มันก็จะแบบทำเอกสารแบบยุ่งมากคือแบบเอกสารเยอะมากอย่างเช่น เวลาเข้ามาก็คืออธิบายด้วยอย่างเช่นเข้ามาปุ๊บ ล็อกของคุณจะต้องทำอย่างนี้นะคะถ้าเกิดคุณถือรีโมทคุณก็เดินเข้าไปได้เลยนะคะหรือคุณถือกุญแจกุญแจก็จะแบบปิดต้องเอามาปิดตรงนี้นะคะแล้วนี่เข้ามากล่องรับ จดหมายคุณจะต้องปิดอย่างนี้นะคะโอ้ ถามจริงอธิบายตอนนั้นจริงๆแล้วพอใช้จริงๆแล้วก็ลืม อธิบายแม้กระทั่งที่จอดจักรยานมันเป็นตะเกียบใช่ป่ะแล้วก็เอาแค่จักรยานสอดเข้าไปนี้เสร็จแล้วก็อธิบายมาอ่ะมาถึงนะคะคุณจะต้องแบบว่ากำเบรก2มือก่อนกำเบรก2มือแล้วคุณค่อยยกขึ้นไปในร่องพอยกร่องปุ๊บให้คุณปล่อยเบรกนะคะพอปล่อยเบรกคุณก็ดันตูดเข้าไปให้สุดนะครับสุดเข้าไปปุ๊บกรึกนิดนึงแล้วค่อยออกมาตอนออกระวังนะคะตอนเข้าจะต้องระวัง ที่จอดจักรยานชั้นบนด้วยบอกทำไมเราใช้อยู่ทุกวันไม่เข้าใจแต่ก็อานะมันเป็นสไตล์คนญี่ปุ่น แล้วก็มาถึงราคานะครับทุกคนก็จะถามคอมเมนต์กันอยู่ในคอมเมนต์ว่าราคามันเท่าไหร่บอกเลยว่าราคาทั้งหมดประมาณ เฉพาะค่าคอนโดเนี่ยประมาณ53ล้านกว่าเยนนะครับ53ล้านกว่าแต่ว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะต้องมีค่านู่นนี่นั่นเริ่มต้นก่อนอย่างเช่นค่าจดจำนองค่าขอทำโฉนดค่าการกู้ธนาคารค่า ประกันไฟค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นอ่ะเริ่มต้นแล้วประมาณอีก2ล้าน5แสนเยนรวมกันก็ประมาณสัก56ล้านกว่าๆนะครับทีนี้เราก็จ่ายเงินต้นไป1ล้านเยนเราก็จะกู้ธนาคารประมาณ55ล้านเยนนะครับเพราะฉะนั้นบิลซังก็จะเป็นหนี้ประมาณ55ล้านเยนไปจนอายุ80นะครับเพราะว่าอันนี้เขาสามารถกู้ได้จนถึงอายุ80ในไทยกู้ได้ถึงแค่60ใช่ปะเกษียณแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยคือเกษียณไปแล้วก็ยังกู้ได้อยู่เพราะอะไรเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขามีบำนาญไงเพราะฉะนั้นบำนาญเราก็สามารถเอามา ผ่อนคอนโดได้นะครับก็จะทำสัญญาทั้งหมด35ปีนะครับตอนนี้ก็เป็นหนี้หัวโตไปเลย35ปีนะครับ จนถึงอายุ80แล้วก็ค่าผ่อนเนี่ย ก็เดือนละประมาณ 100,000 กับอีกไม่กี่พันเยนนะครับอันนี้คือค่าผ่อนธนาคาร 100,000 กับอีกไม่กี่พันเยนแต่ก็จะมีค่าส่วนกลางด้วยค่าส่วนกลางเนี่ยประมาณ 12,000 เยนต่อเดือนนะครับค่าส่วนกลางนี่ก็จะรวมอะไรรวมพวกค่าไฟทางเดินค่าลิฟต์ค่า ซีคอมมันมีระบบรักษาความปลอดภัยของซีคอมให้ด้วยนะครับแล้วก็มีค่าอินเทอร์เน็ตให้ด้วยก็คือใช้อินเทอร์เน็ตได้ฟรีเลยทุกอย่างเนี่ยรวมกันใน 12,000 นี้แล้วอยู่ในค่าส่วนกลาง และก็ยังมีค่าซ่อมตึกนะครับค่าซ่อมตึกก็คือเขาจะเก็บเราไปเรื่อยๆถ้าเกิดตึกเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะแบบเดือนละประมาณ 5,000 อะไรเงี้ยก็จ่ายไปเรื่อยๆนะครับพอถึงเวลาซ่อมปุ๊บเขาก็จะเอาเงินที่เราจ่ายไปแล้วเนี่ยมาซ่อมตึกแปลว่าเราก็จะไม่ต้องจ่ายเพิ่มอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือทุกอย่างเสร็จสรรพอยู่ในนี้นะครับอันนี้คือเป็นค่ารายเดือนที่เราจะต้องจ่าย เมื่อเรามีคอนโดที่นี่นะครับการซื้อคอนโดในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะดีกว่าซื้อคอนโดในเมืองไทยคืออะไรเพราะว่าเวลาเราสร้างคอนโดเสร็จแล้วในเมืองไทยเนี่ยก็คือ ผู้ขายก็คือจะปล่อยให้ลูกบ้านไปเลยแล้วก็ไปจัดการเอาเองทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองไทยคืออะไรอย่างเช่น รับคอนโดมาแล้วอ้าวมีรอยรั่วน้ำรั่วซึมนู่นนี่นั่นแล้วจะให้ใครรับผิดชอบก็ไม่มีใครรับผิดชอบสุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นปัญหาของเมืองไทยแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยคือว่าถ้าเราซื้อแล้วเนี่ยพอเราโอนกรรมสิทธิ์แล้วเนี่ยเขาจะมีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งในการรับผิดชอบคอนโดเราเขาจะคอยเก็บเงินไอ้ค่าซ่อมตึกนี่แหละ ถ้าเกิดสมมติห้องเป็นอะไร เราก็ไปบอกเขาได้เคลมเขาได้เขาก็จะมาซ่อมตึกให้เราโดยใช้เงินที่เราผ่อนไปเนี่ยในการซ่อมนะครับแล้วทีนี้เงินซ่อมตึกเนี่ย5 ปีเนี่ยมันจะเพิ่มทีหนึ่งอย่างพอตึกสร้างสมัยใหม่เนี่ยมันจะยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็เลยผ่อนถูกถ้าเกิดแพงๆเนี่ยยังประมาณสักผ่อนประมาณสัก20-30 ปีแล้วเนี่ย ค่าซ่อมตึกเนี่ยอาจจะขึ้นถึงประมาณเดือนละ 30,000 เยนนะครับเพราะช่วงนั้นอะตึกคือเริ่มเก่าแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องใช้เงินเยอะในการซ่อมเราก็จะผ่อนไปเรื่อยๆแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรปุ๊บเราก็สามารถเรียกเขาซ่อมได้แบบฟรีๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็หมดปัญหาเรื่องการซ่อมตึกไปนะครับ แล้วบางคนก็อาจจะคิดว่า หูราคาแพงอ่ะต้อง55ล้านเยนถ้าเกิดแปลงเป็นเงินไทยนะตอนนี้นะคิดว่าประมาณสัก12ล้านบาท12ประมาณ12ล้านบาทนะครับแต่เราคิดดูซิว่าถ้าเกิดเราซื้อคอนโดที่เมืองไทยนะแบบติดรถไฟฟ้า BTS อยู่ใจกลางเมืองห้องประมาณ45ตารางเมตรอย่างเงี้ย ก็ประมาณสัก 5-6 ล้านบาทชั้นสูงๆนะประมาณสัก 5-6 ล้านบาทใช่ไหมครับเมื่อคุณเทียบเงินต้น6ล้านบาทกับ12ล้านบาทคุณก็คิดโอ๊ย6ล้านบาทถูก ก็แน่นอนถ้าเกิดคุณซื้อเงินสด6ล้านบาทถูกแต่เกิดคุณผ่อนล่ะในเมืองไทย ซื้อ6ล้านบาทเมื่อคุณผ่อนไป30ปี สุดท้ายแล้วรวมดอกเบี้ยกับรวมเงินต้นที่คุณผ่อนไปทั้งหมดเนี่ยราคาจะประมาณเกือบเกือบ double ก็คือราคาประมาณเกือบเกือบ12ล้านบาท แต่ญี่ปุ่นเนี่ยคือดอกเบี้ยมันถูกต่ำเตี้ยเรี่ยดินเลยเพราะฉะนั้นคุณผ่อนไป35ปีปุ๊บแทบจะไม่กระดิกคือรวมๆแล้วเนี่ยบิวซังผ่อนแล้วก็เสียดอกเบี้ยประมาณสัก 2-3 ล้านเยนเท่านั้นจาก55ล้านเยน เพราะฉะนั้นราคาพอๆกับเมืองไทย แต่ว่าคุณภาพที่ได้มันดีกว่าเมืองไทยอย่างเช่นครัวเนี่ยก็คือได้แบบ เซตแบบว่าเลิศหรูอลังการ แล้วก็มีระบบความปลอดภัยมีนู่นมั่นระบบไฮเทคอะไรเพียบพร้อมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับอันนี้คือเป็นคอนโดญี่ปุ่นหรือเป็นคำถามที่ทุกคนถามมากันในคอมเมนต์อันที่แล้วนะครับก็เลยเอามาตอบให้ฟังในคอมเมนต์อันนี้ วันนี้แค่นี้พอแล้วกันเดี๋ยวว่า ครั้งหน้าจะเป็นการเข้าห้องละเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าวันที่เข้าห้องอ่ะมีเฟอร์นิเจอร์เข้ามาแล้วเป็นอย่างไรอาจจะไม่เต็มห้องนะจะมีบางอย่างเข้ามาอย่างเช่นตู้ครัวหรือว่าโซฟาโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ยเข้ามาแต่ว่าวันนี้ยังถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะว่าห้องยังเปล่าๆอยู่ยังเหมือนครั้งที่แล้วอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้รับกุญแจไงเราแค่เข้ามาเช็คห้อง เดี๋ยวคลิปหน้าบิวซังจะพาไปทำอะไรไปกินอะไรติดตามตอนต่อไปวันนี้กลับบ้านก่อนละบ๊ายบาย